สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NV NeoVerse YouTube Channel ของเราวันนี้ผมตื่นเต้นมากที่จะได้พาทุกคนก้าวเข้าสู่โลกแห่งอนาคตของยานยนต์ที่กำลังจะเปลี่ยนแปลงทุกมิติขององค์การขับขี่ และก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าคอนเทนต์ที่คุณกำลังจะได้ชมต่อไปนี้ เป็นการนำเสนอในเชิงแนวคิดซึ่งสร้างสรรค์ขึ้นด้วยเทคโนโลยี AI โดยไม่มีการเปิดตัวจริงในปัจจุบัน แต่จินตนาการและคอนเซปต์เหล่านี้สะท้อนทิศทางของโลกยานยนต์ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้อย่างชัดเจน และในวันนี้เราจะพาไปพบกับกระบะยุคใหม่ที่หลายคนรอคอย 2026 BYD 4W M8 รถที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่กระบะแต่เป็นเหมือนนวัตกรรมเคลื่อนที่ ที่ถูกออกแบบมาเพื่อโลกใหม่โดยแท้จริง เมื่อเราพูดถึงกระบะหลายคนอาจนึกถึงความแข็งแกร่งความอึดทนและความสามารถในการบรรทุกแต่ BYD ก้าวไปไกลกว่านั้น พวกเขามองว่ากระบะในอนาคตไม่ควรเป็นแค่เครื่องมือ แต่ควรเป็นคู่หูในการใช้ชีวิตทั้งด้านงานและการผจญภัย 4W M8 จึงเกิดขึ้นภายใต้แนวคิด Smart Utility Mobility ที่รวมความอเนกประสงค์ความล้ำสมัยและความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมเข้าด้วยกัน ดีไซน์ภายนอกของ 2026 BYD 4W M8 ถูกสร้างขึ้นเพื่อตอบโจทย์ทั้งสายลุยและสายไลฟ์สไตล์ เส้นสายคมชัดโค้งเว้าเน้นความสปอร์ตแต่ยังแฝงไปด้วยความบึกบึนที่บอกชัดว่านี่คือกระบะที่พร้อมเผชิญทุกเส้นทาง กระจังหน้าถูกออกแบบด้วยเอกลักษณ์ใหม่ที่เน้นความเรียบหรู มีไฟเลดแบบเส้นที่ลากยาวเชื่อมต่อสองฝั่ง คล้ายดวงตาที่คมกริบของนักล่าในความมืด ด้านล่างเสริมด้วยกันชนที่แข็งแรงและวัสดุผสมคาร์บอนไฟเบอร์ทำให้ทั้งเบาและทนทานในเวลาเดียวกัน ด้านข้างตัวรถถูกยกสูงอย่างมีสัดส่วน มาพร้อมล้ออัลลอยขนาด 22 นิ้วที่มีลวดลายแบบแอโรไดนามิกเพื่อลดแรงเสียดทานกับอากาศ ส่วนท้ายรถออกแบบให้ฝาท้ายสามารถเปิดได้หลายรูปแบบ ทั้งแนวตั้งและแนวนอนเพื่อความสะดวกในการบรรทุกของและที่พิเศษคือมีระบบไฟฟ้าอัจฉริยะที่สามารถยกขึ้นลงได้อัตโนมัติตามน้ำหนักบรรทุก ภายในห้องโดยสารของ 4W M8 นั้นไม่ต่างจากห้องนั่งเล่นสุดล้ำ ดีไซน์แบบมินิมอลแต่เต็มไปด้วยเทคโนโลยี แผงคอนโซลกลางติดตั้งหน้าจอขนาด 18 นิ้วที่สามารถปรับโหมดการใช้งานได้หลากหลาย ตั้งแต่โหมดทำงานที่เชื่อมต่อกับออฟฟิศเสมือน โหมด Entertainment สำหรับการเดินทาง และโหมดผจญภัยที่เชื่อมโยงกับระบบนำทางแบบ AR พวงมาลัยทรงแปลกใหม่ออกแบบให้จับกระชับมือ มาพร้อมเซ็นเซอร์ตรวจจับสุขภาพผู้ขับ ไม่ว่าจะเป็นอัตราการเต้นของหัวใจ ความเหนื่อยล้าหรือแม้กระทั่งอารมณ์เพื่อให้รถสามารถปรับโหมดการขับขี่ได้อัตโนมัติ สิ่งที่ทำให้ 2026 BYD 4W M8 แตกต่างที่สุดคือระบบขับเคลื่อนพลังงานไฟฟ้าแบบใหม่ล่าสุดที่พัฒนาโดย BYD เอง ซึ่งพวกเขาเรียกว่า Quantum Drive E มันไม่ใช่เพียงแค่แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตที่อึดและปลอดภัย แต่ยังใช้การจัดการพลังงานด้วย AI ที่สามารถวิเคราะห์เส้นทางการจราจรและสภาพอากาศล่วงหน้าเพื่อปรับการจ่ายพลังงานให้เหมาะสมที่สุด ระยะทางวิ่งต่อการชาร์จ 1 ครั้งจึงไกลกว่า 1,000 กิโลเมตร และที่สำคัญคือสามารถชาร์จแบบ ultra fast ได้เพียง 12 นาทีจาก 0 ถึง 80% นอกจากนั้น 4WM8 ยังมาพร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้ออัจฉริยะที่ใช้มอเตอร์แยกอิสระแต่ละล้อทำให้สามารถควบคุมแรงบิดได้อย่างละเอียด ไม่ว่าจะเป็นทางลื่นทางโคลนหรือภูเขาสูงรถจะสามารถปรับสมดุลให้คุณขับผ่านไปได้อย่างมั่นใจ และถ้าหากคุณอยากลุยจริง ๆ รถคันนี้ยังมีโหมด Crawler Mode ที่สามารถยกช่วงล่างเพิ่มความสูงมากกว่า 35 เซนติเมตรทำให้ผ่านอุปสรรคยากๆ ได้เหมือนรถออฟโรดมืออาชีพ อีกหนึ่งไฮไลท์ที่หลายคนต้องชื่นชอบคือระบบ Vehicle to Everything V2X ของ 4WM8 ซึ่งทำให้รถกลายเป็นแหล่งพลังงานเคลื่อนที่ ไม่ว่าคุณจะไปแคมป์ไปไซต์งานก่อสร้าง หรือแม้แต่ในสถานการณ์ฉุกเฉินคุณสามารถใช้รถคันนี้เป็นเครื่องจ่ายไฟให้กับอุปกรณ์ต่างๆ ได้ตั้งแต่เครื่องใช้ไฟฟ้าเล็กๆ ไปจนถึงบ้านหลังหนึ่งทั้งหลัง เทคโนโลยีความปลอดภัยก็ถูกยกระดับขึ้นอีกขั้น 4WM8 มาพร้อม AI Guardian ระบบผู้ช่วยเสมือนที่จะเรียนรู้พฤติกรรมของผู้ขับขี่ และคอยป้องกันความเสี่ยงล่วงหน้า เช่นการแจ้งเตือนเมื่อผู้ขับกำลังเสียสมาธิ การเบรกอัตโนมัติหากมีสิ่งกีดขวางแบบไม่คาดคิด และระบบ Auto Rescue ที่สามารถส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือไปยังหน่วยงานใกล้เคียงทันทีเมื่อเกิดอุบัติเหตุร้ายแรง ถ้าพูดถึงการเชื่อมต่อดิจิทัล 4WM8 ถือว่าอยู่ในระดับแนวหน้าเพราะมันรองรับการอัปเดตซอฟต์แวร์แบบ OTA ทุกฟังก์ชันไม่ว่าจะเป็นระบบขับเคลื่อนการแสดงผลหรือแอปพลิเคชันเสริมต่างๆ รถของคุณจะพัฒนาและฉลาดขึ้นตลอดเวลาเหมือนสมาร์ทโฟนคันใหญ่ที่เคลื่อนที่ได้ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ Smart Assistant ที่พูดคุยกับคุณได้หลายภาษา และสามารถสั่งงานผ่านเสียงท่าทาง หรือแม้กระทั่งการจดจำสายตา เมื่อมองลึกไปในแนวคิดที่ BYD วางไว้ 4WM8 ไม่ได้ถูกสร้างมาแค่เพื่อเป็นรถยนต์หนึ่งคัน แต่พวกเขามองว่ามันคือแพลตฟอร์มแห่งอนาคตที่เปิดโอกาสให้ผู้ใช้งานสามารถปรับแต่งได้ตามความต้องการ บางคนอาจใช้เป็นกระบะบรรทุกอัจฉริยะ บางคนอาจเปลี่ยนเป็นรถบ้านเคลื่อนที่ หรือบางคนอาจใช้เป็นสำนักงานเคลื่อนที่บนล้อ ทุกอย่างถูกเชื่อมโยงเข้ากับคลาวด์ของ BYD ที่ทำให้ข้อมูลการบำรุงรักษาและการอัปเกรดทุกอย่างเป็นเรื่องง่าย ทั้งหมดนี้คือเสน่ห์ของ 2026 BYD 4WM8 รถกระบะที่ไม่ได้เป็นเพียงแค่เครื่องจักร แต่เป็นเหมือนเพื่อนคู่คิดที่พร้อมเดินทางไปกับคุณในทุกสถานการณ์ ไม่ว่าจะเป็นถนนสายงานหรือถนนสายฝัน และนี่ก็คือภาพรวมที่เราได้ถ่ายทอดจากคอนเซปต์สุดล้ำผ่านการสร้างสรรค์ของ AI หวังว่าทุกคนจะได้รับแรงบันดาลใจ และเห็นถึงทิศทางใหม่ๆของโลกยานยนต์ในอนาคตอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง NV NeoVerse ของเราเพื่อไม่พลาดคอนเทนต์ล้ำๆแบบนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ